มันเยอะ
ถ่ายถ่ายรูปให้หมดป่ะ
มันหมดมันรีบเดิน
จะถ่ายไอ้ไอ้คนที่เอารถอ่ะถ่ายทันมันรีบเดินไอ้คนตกปลาสองอีกสองคนอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
เราไปลุยกัน
มุมกล้องรู้เป็นดารา
อ๋อนี่ดาราเขาขอเป็นดาราทุกมุมกล้อง
เดินให้ไก่
มีผู้ต้องหาเปล่า ตัวเดินก่อนจะรีบไปไหนแล้ว
ขายขายขายดิบราคาเท่าไหร่วะ ขายดิบราคาเท่าไหร่เนี่ย อ๋อไม่รู้เหรอ
ก็ปล่อยไปก่อนพรุ่งนี้พี่จะมาเนี่ย เขาเล่นไง
น่ะ
เออมันใช่ ได้แล้ว ถ้าสองเมตรสองเมตรไป
แล้วเกือบแปดสิบแล้วสองสองเมตรกว่าแล้วสามเมตร
เอารามออกดีกว่า เพราะผมรู้กับไว้ไง ที่มันตัดครั้งแรกไง แล้วแล้วพี่เดียไม่มาเหรอ
รอบกิโล
สามสามสามร้อยคู่ก็หกร้อยเส้นเนี่ยมัดนึงเนี่ย หกร้อยเส้นนะ มัดนึงเนี่ย
โทรแล้วโทรหาเออ
เยอะจะเท่านี้เท่านี้
ได้อยู่แล้วมียกเลยไปเลยถ่ายรูปไปเอ๊ะยกเออมา
เดินมา
มาดิไปได้พี่คุยกับ นี่เร็วดิเร็วดิ
อ๋อเดี๋ยวมีอะไรคุยกับพี่เปียก เดี๋ยวพี่เปียกตามมา
เหรอ ใช่หลบหน้าเห็นเห็นข้างครับเต็มเต็มแล้ว
ถ่ายทำไมบอกถ่ายผมทำไมบอก ว่าไอ้สองคนนั้นก็เป็นพวกมันอ่ะ
วิ่งเลยออกไป
ได้ยิงวิ่งแล้ว
เออมามอเตอร์ไซค์มาถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์มันก็ออกไป
เนี่ยคนเนี้ยมัน
ตัดพอดีเรามีอารามอยู่ๆพอขโมยตัดปุ๊บเราจะรู้ว่าตัดจุดไหนเราก็มาดูที่เกิดเหตุ เรามาดูที่เกิดว่าสายดอนมีรอยตัดแล้วเราก็เดินเข้ามาดูในป่าสายไม้กองอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณอันนี้สายประมาณสามร้อยคู่สามร้อยคู่ก็เท่ากับหกร้อยเส้นไปใช้ในหมู่บ้านนพวงศ์ แล้ว ก็ตัดมาประมาณแปดสิบเมตรได้ครับ
แล้วอย่างนี้โทรศัพท์ของชาวบ้านก็ใช้ไม่ได้ประมาณกี่หลังคาเรือน
ใช้ไม่ได้ทั้งหมู่บ้านเลยครับโซนทั้งนี้หมดเลยฮะ
อ๋อต้องอำเภอลาดหลุมแก้วถึงนพวงศ์นี่คือใช้ไม่ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วระยะเวลาการซ่อมเราจะประมาณกี่วันแล้วครับเนี่ย
อ๋อต้องทำเรื่องเบิกสายก็จะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้โห
ในชาวบ้านก็เดือดร้อนมันเป็นสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับเนี่ยสายเพราะชาวบ้านวัดอนามัยโรงเรียนนี่ใช้หมดเลยครับต้องใช้เส้นนี้หมดเลยอ่ะ แล้วเราของเรา
ใส่ใส่ใส่
ทำไมพี่ผมไม่วิ่งมาตั้งแต่ทีแรกวะ ไม่งั้นให้ต่อยไปแล้ว
ผมไม่กล้าเด็กไม่มีรถไม่มีรถ
เนี่ยก็หายไปบนตำแหน่งไม่
ผมได้
อ๋อไม่มีก็เป็นเดือนนะที่
ตอนนี้งบประมาณก็ นี่ด้วย